สวัสดีครับ
สวัสดีครั บท่านผู้ชมครับนะอ้าวไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสดูจำอวดหน้าจอสนุกทั้งรายการ
อย่า ครับ
ครับผม
รับรองได้แขกรับเชิญแล้วก็แต่ละช่วงละช่วงนี้นะ
ครับ
จัดสรรมาให้ทุกวันอาทิตย์
นั่นเลยครับผมนะฮะ
ครับแม้ช่วงโควิด สิบเก้า กำลังระบาดนะฮะ
เราต้องเป็นห่วงกันนะ
ห่วงท่านผู้ชมอยากให้
อืม
เออ
ดูแลตัวเองกินร้อนช้อนฉัน
ช้อน
ห่างกัน
เออ
ช้อนใคร
สองเมตร
อ่า
เอออย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
กินร้อนช้อนใครช้อนมัน
ครับ
เออช้อน
ครับแล้วก็ใช้เจลล้างมือขยันล้างมือบ่อย
ครับผมคือคือล้างมือบ่อยๆเนี่ยดีที่สุดแล้ว
สสบู่
ๆครับ
เออ
แล้วก็สวมหน้ากากอนามัย
เออใช่ไปพบปะผู้คนก็สวมหน้ากากอนามัย
อ่าครับผม
ครับ
หรือว่าไม่ไม่ไปปนก็คนเยอะๆอะไรเงี้ย
อ่า คืออย่าไปในที่สุ่มเสี่ยง
เออ
อ่า
ควรหลีกเลี่ยงที่มีผู้คนเยอะๆ
เราจะได้
ครับ
รีบรีบหยุดเชื้อโควิดให้ได้เร็วที่สุดนะครับนะฮะ
ครับผมนะครับถ้าท่านปลอดภัยเราก็ปลอดภัยเรา
โอ้ ย
น่า
ปลอดภัยพวกเราก็ปลอดภัยกันทุกคน
เราอยากให้ทุกคนปลอดภัยกันหมดเลย
ครับ
ครับผมแต่ว่าความสนุกสนานวันนี้นะครับมีเยอะแยะมากมายเราเอามา
ครับ
โอ้โห
ฝากกันนะครับไม่ต้องห่วงนะครับแต่มีอะไรบ้างผมว่าเชิญรับชมกันได้เลยคร
ครับ
เชิญคร
เชิญครั
บ
ับ
ับ
รายการจำอวดหน้าจอ Special สัปดาห์นี้จัดอันดับรวบรวมความตลกของเหล่านักร้องหนุ่มสุดฮาหกอันดับมาเริ่มกันที่อันดับที่ หก จ่อยไมค์ทองคำจากฉ่อยเดอะซีรีส์สองพี่น้อง
เฮ้ย
ฮะ ต้องรับขึ้นอย่างนี้ไหม
มึงมึงมาใหม่ๆมึงอย่าร้องเพราะสิ อย่างนี้เดี๋ยวไอ้พวกเก่าๆก็ตกงานกันทั้งรายการเลย เอา
อ่าตั้งใจแล้วนะ
เออเอาตั้งใจ
เออไอ้จอยผู้อาภัพ
โอ้ขึ้นอย่างนี้ก็เพราะดีแล้ววะ
ผมมาแล้วครับมารับใช
เออเออเอ้อวันนี้เองทำไมมาช้า
เพราะว่ามาสาย
เออเอาเอาเอาว่าเข้าไปเอา เออ
ด้วยเป็นเด็กกำพร้า บิดามารดามีไหม
โอ้
แถมยังมีน้องสาวที่ต้องเลี้ยงเขา จนเติบใหญ่
เออ
จึงต้องรับหลายงานเพื่อแลกอาหารวยาไซ ประนมมือขึ้นวันทาหวังว่าคุณป้า จะเห็นใจ
โอ้โห โอ้ยมันเพราะจับใจจริงๆหมดเสียงมึงเนี่ยไอ้ไอ้มึงเคยได้ยินไหมเพลงเนี้ยไอ้ไม่ใช่พระเอกในหัวใจน้องอะไรมึงเคยมึงเคยได้ยินไหม
ใครแต่งเนี่ย เพลงนี้จ่อยว่าเป็นเพลงที่ดังนะ
โอ้ดัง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 
ใครร้องไม่รู้
โอ้นักร้องตายไปแล้ว
แต่ฮะ ไม่ใช่ พระเอกในหัวใจน้อง ไม่ใช่พระรองในห้องใจหล่อน
อืมอืม
มันไม่ได้คำร้องทำนอง
ร้องมาเสียงให้มันเสมอกันสิวะ
คุณป้าร้องให้จอยฟังหน่อยได้ไหม
เพลงมันมีคีย์ มิใช่พระเอกในหัวใจน้อง มิใช่พระรองในห้องใจร้อน
โอ้โหเพลงนี้ เพลงนี้ร้องได้ยังไง
ว่ามันต้องเสมอกัน
มัน ไม่ใช่พระเอกในหัวใจน้อง ไม่ใช่พระรองในห้องใจหลอนอย่างนี้ไหม
แม่หลอน
ไม่ต้องโดด คือให้เสมอเลย ไม่ใช่ดาวร้ายในใจเจ้า
นาย
ตำมาแล้วจ้า อ่ะอ่ะอ่ะวางก่อนวางก่อน ส้มตำมาละกอส้มตำมาละกอส้มตำอร่อยอร่อยปรบมือได้จ้าบีบมะนาวนิดหน่อย ใส่น้ำปลานิดหน่อยปลาร้าตัวน้อยเอาไปใส่ส้มตำ ส้มตำจ้าใครจะซื้อก็เดินมาเลยจ้าไม่เดินไปหาจ้า
วันนี้โชคดีแล้วขายของไม่ดีกว่าไปลอดท้องเอาสิริมงคลก่อนดีกว่าวะ ไอ้หนู ขายอะไรวะ
ส้มตำจ้ะยายมามามานั่งเลยนั่งเลย
ไอ้ฟ้าใช่ไหมเนี่ย
ฟาจ้า
ไอ้ฟ้าโอ้โหเดี๋ยวนี้มึงโตเยอะเว้ยโอ้ไอ้จอยเอาอะไรลูกเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวยาย
เอาอะไรสั่งมาเลยพี่จอย
เดี๋ยวยายเลี้ยงยายเลี้ยง
ห่วงเลย
อืม
เอาส้มตำปูปลาร้าแล้วกัน
ปูปลาร้าเนาะ
เอออ่าอ่าปูปลาร้า
ใส่เส้นมะละกอหน่อยนะจ๊ะ
เออ ได้ใส่ไป
เหมือนเราได้ขายของด้วยนะคุณป้าให้น้องมาฝาก
ได้ได้เล่นขายของไม่เคยเล่นไง
เออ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 อะ
เล็กเอา
อะ
เอาเดี๋ยวเด็ดให้เด็ดให้
นี
อ่าหรือยาย่เด็ดให้เนาะ
ใส่น้ำปลาร้าหน่อย
เอาไป อืมเอาเด็ดพริกให้นี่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 อืม
เอ้ายายมันจะเผ็ดไหมเนี่ย
เอา
ยายเด็ดขั้ว
ฮะ
ยายต้องเอาอันนี้ให้หนูใส่
เออเออแล้วมึงไม่เอาขั้วออกเหรอ
ไม่เป็นไรกินได้ใส่จานหรือใส่ถุง
เออ เอาใส่เอาใส่จานแล้วกันเดี๋ยว
ใส่จานเลยเนาะกินเลยเนาะอ่าโอเคอะ
เออเออเออ เดี๋ยวมึงไปนั่ง เฮ้ย
ใส่จานเลยใส่จาน
มึงทำอะไรอะ
พูดเองใส่อะไร
ใส่จานไง
นี่นี่วัตถุดิบหลักใส่ลงไปแล้ว
ส้มตำใส่จาน
จ้า
โอ้โห
เอาใส่ถุงด้วยไหมล่ะ
ดี โอ้ยไม่เอากูเหนียวกูเคี้ยวไม่ไหว เอาเอาเอาส้มตำนะมาวางไว้บนเทินบนจาน
อ๋ออ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้
เออ ว่าหมดแล้วมั้งนะจานอ่ะ
จ้าขอบใจจ้า
อันนี้มึงยังยังปรุงไม่เสร็จอีกแค่
ยังเดี๋ยวมันไม่เข้าจานไง
เออเออเดี๋ยวมาเข้าใจ
เออ
ไอ้สาวใหญ่ผู้ไฮโซ มีชื่อสุดโก้ว่าเจ๊ไฝ
แหมกลัวเขาไม่ไม่รู้ว่าเจ๊ไฝไฝดวงเบลอเลย
ทั้งสวยและรวยมากเก่งทั้งท่ายากและท่าง่าย เป็นไงเก่งสองท่าเลย
โอ้
ใครๆแล้วก็เรียกเราเจ้าของบ้านเช่าละผู้ใจดี
ใจร้าย
ใจร้ายเหรอ
ใจร้ายใจดีไม่เข้าก็คอนหรอก
ใครๆแล้วก็เรียกเราเจ้าของบ้านเช่าละผู้ใจร้าย
เออต้องงั้น
อันนี้ขอแก้ข่าวบางรายงี่เง่าและไม่ยอมจ่าย
ก็ไม่มีอ่ะ
ยังจะเถียงอีก
ไม่ได้เถียง
ในใจมึงด่ากูในใจกูรู้
โอ้โห
บางรายแม่ก็ชัก
โอ้
โอ้ ชักเลยต้องเล่นบทโหดนะถึงจะยอมให้ ตรงนี้แล้วก็หนึ่งห้องไอ้สองพี่น้องแล้วตระกูลไร
ไรอะไร
ไร ไรทรัพย์และอนาถาตามทวงกี่คราก็ไม่ยอมให้ วันนี้ห้ามงี่เง่าถ้าไม่จ่ายค่าเช่า มึงตาย
โอ้ใจร้ายก็หนูไม่มีหนูไม่มีจริงๆหนูไม่มีจริง
ทำไมโตป่านนี้ทำไมไม่ไม่ไม่ไปทำงาน
ก็หนูยังเด็กอยู่หนูยังเรียนอยู่เลยพี่จ่อยออกไปทำงานเดี๋ยวรอพี่จ่อยก่อนนะ
ออกไปทำงานบ้าบออะไรฮะไม่เคยเห็นมาจ่ายค่าเช่าเลย
ก็
แสดงว่าทำงานเสร็จก็เอาเงินใช้ฟุ่มเฟือยกันใช่ไหม
ไม่ใช่ฟุ่มเฟือยแต่ก็พยายามจะเอาไปให้นี่แหละแต่มันไม่มีมันต้องกินต้องใช้อะ
มันต้องจ่ายวันนี้วันสุดท้าย
เอ
เดี๋ยวจะเอาอะไรดี
ออย่าอย่าอย่า อย่า
มีอย่าอะไรยังไม่ทำอะไรเลย
จะทำอะไรจะทำอะไร
จะดูของมีค่าในบ้านน่ะ
โอ้ยไม่มีของพี่ข้าหรอก
แสดงว่าแกเอาเงินซ่อนไว้ในตัว
เอออย่าโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอามาดิ เอาเอาตังค์มา เอาตังค์มา
เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
อ
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งเอามา
โอ้ย อย่าไม่ให้มันไม่มีอ่ะ
เดี๋ยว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 
จะเดี่ยวทำไมเล่า
มันจะผลักทำไมอ่ะ
ทำไมจะไม่มีแล้วมาเช่าฉันน่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นเพราะว่าอันเนี้ยเราต้องต้องค่อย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 อุ้ยอุ้ย แต่ไม้แต่มือเลยนี่น้องจ๋าเรา
จ่ายค่าเช่ามา
เอาอย่างนี้แล้วกัน
เอายังไง
ตอนนี้จ่อยก็ยังไม่มีตังค์เลยเข็นผักก็รายได้ก็น้อย
เอาอย่างงี้
บอกบอกเขาบอกเขาผัดผัดเขาก่อน
พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันถ้ายังไม่มีเงินจ่ายฉันแล้วก็ เกสเอา
เกสเอาคือ
ไม่รู้กูจำเข้ามา ไปหาเอาเลยด่วนเลย
และนี่ก็คืออันดับที่ หก ของการจัดอันดับนักร้องหนุ่มสุดฮาตอนนี้เราไปพักกันก่อนดีกว่า แล้วกลับมาลุ้นกันต่อช่วงหน้าค่ะ